หญิงสาวบ้านนาแสนซื่อชื่อข้าวหอม เติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี เธอเป็นคนซื่อสัตย์ยิ้มง่ายและมองโลกในแง่ดี วันหนึ่งข้าวหอมบังเอิญช่วยชายหนุ่มที่รถเสียอยู่หน้าหมู่บ้าน เขาคือภานุชายหนุ่มทายาทนักธุรกิจที่มาจากกรุงเทพ ที่หนีความวุ่นวายมาพักกายที่ต่างจังหวัด ทั้งคู่ต่างกันราวฟ้ากับดิน แต่ความเรียบง่ายของข้าวหอมกลับสะกิดใจของภานุ จนเกิดความผูกพันท่ามกลางอุปสรรคจากครอบครัว และหญิงสาวผู้หมายปองของภานุ ในวันแต่งงานเล็กๆกลางทุ่ง ข้าวหอมยิ้มทั้งน้ำตา สวมแหวนด้วยมือที่เคยเปื้อนดิน ความสุขของทั้งคู่เพิ่งเริ่มต้น แต่ต้องจบลงในเวลาเดียวกัน คุณหญิงแม่ตามหาภานุจนเจอ และขู่อ้างสารพัดเพื่อให้ภานุยอมกลับไปกับเธอ ข้าวหอมยืนอยู่ริมทุ่งนา มองรถหรูขับห่างออกไปด้วยน้ำตาไหลอย่างเงียบๆ เวลาผ่านไปข้าวหอมอุ้มลูกน้อยในอ้อมแขน มองรูปถ่ายภานุด้วยรอยยิ้มปนเศร้า พ่อหนูเป็นคนดี แม่จะเลี้ยงดูหนูให้เข้มแข็งเหมือนพ่อเขา เสียงรถหรูจอดหน้าบ้านไม้กลางทุ่งนา เธอหันกลับมาด้วยน้ำตาที่ไหลเงียบ เขาเดินเข้ามาช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยคำขอโทษและด้วยความคิดถึง